สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะซิสขอให้เที่ยวกันอย่างปลอดภัย และก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ
สงกรานต์ปีนี้นะครับอวยพรให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมรับสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ เล่นสงกรานต์แบบระวังนะครับผมดูแลตัวเองด้วยแล้วก็หลายๆคนอาจจะแบบกลับบ้านนะครับผมก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับในวันสงกรานต์ปีนี้ครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ ประจำวันสงกรานต์อย่างนี้ ตอนนี้4ทุ่มไม่ได้ไปเที่ยวไหนใช่ไหมครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ดูพวกเราได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราสดๆได้ผ่านทาง True Visions Now ของแอปพลิเคชัน True ID ด้วยนะครับ รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทางครับผม เอาละครับตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องนี้ ถ้าเกิดพูดถึงสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยก็ว่าได้นะครับ ใครก็ตามที่ต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็สามารถเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับน้องขวัญ อุษามณีครับ เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ทั้งทีขอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับนักแสดงสาวขวัญ อุษามณีครับ ที่ออกมาโพสต์ปลุกใจตัวเองผ่านทาง Instagram ส่วนตัวนะครับ โดยระบุแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ เริ่มอยู่กับพลังบวก ส่วนพลังลบกราบสวัสดีค่ะ เรียนรู้วิธีใหม่ วิถีแห่งการบล็อก ยิ่งโตยิ่งบล็อกเก่ง รู้หรือยังคะ ขอให้มีความสุขกันทุกวันนะคะหนุ่มๆสาวๆที่รัก ขอบคุณทุกวันที่ผ่านมาจนถึง 35 มีเรื่องราวตื่นเต้นตลอดทุกวัน ชีวิตอุตสามันทุกหยดจริงๆนะครับหลังจากที่โพสต์ไปก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชอบความคิดแบบนี้ no สน no care ดี และที่สำคัญคือคุณผู้ชมหุ่นแซ่บมาก แม่ต้องยอมรับนะครับว่าหุ่นของน้องขวัญนี่เขาแซ่บจริงๆ นี่ขนาดอายุ 35 แล้วนะแม่สุดยอดเลยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เรามากันที่แซ็ค ชุมแพนะครับ ล่าสุดออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยยังโสดอยู่ เพราะตัวเองก็สแกนเยอะและที่สำคัญ คุณแม่ยังสแกนเยอะอีกด้วยครับ นักร้องหนุ่มลูกทุ่งมากความสามารถนะครับมาก็กวนด้วยแซ็ค ชุมแพครับที่ใครต่อใครมักจะเห็นมุมขี้เล่นของเจ้าตัวเป็นอย่างดีพร้อมกับเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับเหล่าบรรดาศิลปินนะครับในวงการบันเทิงที่พบเจออีกมากมายครับ จนล่าสุดนะฮะแซ็คเองก็ถูกตั้งฉายาจากคนในกองละครนะครับด้านเจ้าตัวเองก็แอบตัดพ้อน้อยใจเบาๆครับเพราะฉายาเขาคือแซ็คชมพูนะครับ แต่เข้าใจว่าแกล้งกันเล่นๆไม่ซีเรียสอะไรแถมยังขำกับฉายานี้อีกด้วยอ่ะตอนนี้ สถานะหัวใจตัวเองคือโสด 100% นะครับแต่สแกนเยอะแม่ก็สแกนเยอะสเปคก็เลือกเยอะแต่ตอนนี้นะฮะใครก็ได้เปิดโอกาสให้กับผมลองฟังดูฮะ
ผมว่าเป็นปกติฮะ เพราะว่าเรื่องที่แล้วก็บวงสรวงเรื่องบริการหมอลำครับผม ก็ ไม่มีชื่อแซ็ค ชุมแพเลยฮะ ในใบรายชื่อของศิลปินฮะสายอีสานบ้านผมก็แง่งหูฟังฮะครับผมแจ็คคุณแจ็คชุมแพนคุณแจ็คชุมพรคุณแจ็คชุมแพสุดท้ายค่อย คนที่ โปรดิวเซอร์ของละครเขาบอกว่าอ๋อพ่อหมอคะ ศิลปินเราชื่อแซ็ค ชุมแพค่ะไม่ใช่แจ็ค แต่ก็ปกติครับผมสร้างสีสันไปครับครับผม
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาจะแกล้งผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเหมือนเดิมครับครับผม ยังโสดอยู่ครับครับผม
โสด 100%
ครับ 100% ฮะถามว่าเข้ามาไหมเข้ามาเยอะเลยฮะ แต่ว่าผมสแกนเยอะฮะครับแม่ผมก็สแกนเหมือนกันฮะตอนนี้ฮะ ครับผม ก็อยากมีนะถามว่าอายุป่านนี้แล้วถามว่าอยากมีแฟนไหม ก็อยากมีครับพี่ครับผมสเปคแต่ก่อนเคยเลือกไว้ฮะ สูงขาว ครับผมบ้านๆ แต่หาไม่เจอสักทีตอนนี้ไม่เลือกแล้วฮะใครก็ได้ครับที่เปิดโอกาสให้กับแซ็ค ชุมแพครับครับผม
ก็คือหัวใจยังว่าง
ครับ
จะมีใครบ้างสำรอง
ใช่ครับเปิดโอกาสให้คุณฮะเฮ้ยมาบอกจริงเฉียวเลยเนี่ย
ไอ้ห่าดีชอบคุณแซคแหมเขาก็ลุกเขาก็ดวนบ้านนี่นะแล้วก็อยากหาผู้หญิงบ้านๆสักคนใครที่สนใจนะฮะรับรองตอนนี้ไม่มีสเปคแล้วนะฮะคุณแซคบอกคุณผู้ชมตอนนี้เรามากันที่สาวงามคนนี้น้องแอนนาเสืองามเอี่ยมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าล่าสุดเนี่ยเธอตัดสินใจแหละว่าเธออยากจะเรียนในสิ่งนี้เพื่ออะไรความสุขคืออะไร ติดตามครับ เนี่ยโบกมือเป็นนางงามเลย เอาแล้วนะฮะเป็นสาวที่สวยเก่งมีความสามารถรอบด้านเรียกได้ว่าครบในหนึ่งเดียวสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยมซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเผยถึงแพลนเรียนต่อในด้านจิตวิทยาที่เลือกสาขานี้นะครับเพราะว่ารู้สึกดีใจทุกครั้งเวลามีคนมาปรึกษาแล้วตัวเราก็ทำให้เขาดีขึ้นจึงตัดสินใจฮะเลือกที่จะเรียนทางนี้โดยตรงเลยล่ะครับ
ตอนที่แอนนาประกวด Miss Universe มา Miss Universe Thailand มาใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะมันเรื่องของ mental health แล้วกัน เราดีใจทุกครั้งเลยเวลาที่มีใครสักคนหนึ่งมาพูดคุยกับเราแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากภายจากข้างในอะค่ะเราก็เลยอยากที่จะทำงานสายอาชีพนั้นที่อยากจะเป็นคนคนนั้นที่ไปคอยฮิลความรู้สึกของคนอื่นค่ะ ก็เลยอยากจะเรียนด้านนั้นค่ะ เรื่อง mental health
แอนนาครับพี่มีความรู้สึกพี่ไม่ค่อยสบายใจเลยครับพี่ขอไปปรึกษาน้องแอนนาได้ไหมครับ เรียนจบเมื่อไหร่บอกพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปหานะครับขอไปบำบัดกับน้องหน่อยนะครับ love love <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดในโซเชียลเนี่ยนะครับสองอย่างที่เราจะเห็นชัดเจนก็คือ 1. รูป Y2K ของเหล่าคนดัง 2. รูปของอีกี้วัดท่าทองตอนนี้มันเกิดศึกขึ้นแล้วครับระหว่างมดดำคชาภากับหนุ่มกรรชัยครับ พิธีกรคู่ซี้นะฮะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยกับมดดำคชาภาครับเปิดศึกแฉกันในโซเชียลมีเดียนะครับเมื่อพี่หนุ่มเองนะฮะอิงกระแสยุค Y2K กับอีกี้ท่าทองซาวโพสต์ภาพของมดดำพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าครับอีกี้แล้วก็แท็กไปยัง IG ของมดดำนะครับ งานนี้มดดำรีบเข้าไปคอมเมนต์อย่างรวดเร็วแล้วบอกว่าอีหนุ่มอีเลวอีบ้านะครับก่อนที่จะแก้แค้นคืนด้วยการงัดเอาภาพอีกี้ของพี่หนุ่มเนี่ยกลับมาแฉครับพร้อมกับแคปชั่นว่า นี่แหละอีกี้ตัวจริงเสียงจริงวันหยุดแทนที่จะพักเปิดศึกอีกแล้ววันปีใหม่ไทยแล้วก็แฮชแท็กไปยังกรรชัยนะครับส่วนพี่หนุ่มเองก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวจัดให้ยาวๆแม่เรียกว่าบลัฟกันไปขิงกันไปขิงกันมาได้เสียงฮากันเต็มๆเลยล่ะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ